มาเข้าไปเข้าไป อ่าไปไปไปเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถอยหลังไปสิถอยหลัง
วันนี้เป็น ทริปอะไรนะ
ปิดเทอม
Trip
birthday trip ฮะ
birthday trip
ปิดเทอมทริป
เธอทริป
ก็เอามารวมกันนะ วันนี้เรามา
ก็เอามารวมกันนะคะ
วันนี้อยู่ที่ไหนคะ โรงแรมราวิน
ลาวินค่ะ
ทราบีรีสอร์ทแอนด์สปา
ปีเธอแอบจะฟา
จอมเทียน
เป็นหาดหาดจอมเทียนครั้ง
เจ้าเทียน
จอมเทียมจอมเทียนหาดส่วนตัว
แรกครั้งแรก นพลอยมาเที่ยวหาดจอมเทียนครั้งแรก ที่พักของห้องพักของเราเป็นแบบ
Deluxe Family
Deluxe Family
โอเค
อ่าสิ่งที่พี่นพลอยชอบมากๆก็คือ
นคร request request เตียงสองชั้นแต่ไม่รู้ว่าจะนอนจริงหรือเปล่านะ
หัวเราะหัวเราะ เตียงสองชั้นที่นี่เขามีเตียงสองชั้นสำหรับเด็กด้วย
เตียงสองชั้น ข้างบนของใคร
พี่นพลอยชอบอยากนอนเตียงสองชั้น
นครชอบเตียงสองชั้น แล้วเพชรล่ะเพชรนอนไหน
น้องเพชรจะนอนตรงไหน
นอนข้างบนด้วย
อ่า
โอเค ลูกนอนข้างบนหมดเลย
<laughs> แล้วก็จะมีเตียง ข้างล่างอีกหนึ่งเตียง อืม นู่นขึ้นไปละ
อ่าไป
ก็เหมือนห้องพักทั่วๆไปนะ มีเอ่อ อะไรล่ะ ทีวี โต๊ะเครื่องแป้ง ห้องน้ำ
ห้องก็สี่สิบกว่าตารางเมตรสี่สิบแปดนะ
แต่ว่าบรรยากาศที่นี่เขาจะเหมือนแบบว่า เป็นไทยๆหน่อย เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติน่าจะเยอะแหละ เออ อ่ะพี่พลอยลงระวังนะ อ่ะเรามาดูตรงระเบียงนะ ระเบียงห้องเรานี่ จะเห็นสระว่ายน้ำ เห็นวิวสระว่ายน้ำอ่ะถ้าเปิดม่านออกไป อ๋อ ที่นี่สระว่ายน้ำ ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอกนะ เออ โอเค
ไปคิดกับ
อ่า ตอนนี้กำลังจะพาเด็กๆไป Kids Club นะ
คิดกับ
อืม เราก็เดินออกมาเจอสระว่ายน้ำ
มา
อ่ะเหอะเพชรตื่นเต้นใหญ่เลย ว้าวสระว่ายน้ำใหญ่มาก บรรยากาศร่มรื่นคล้ายๆ Springfield at Sea ใช่ไหม
ใช่
น้องเพชรชอบไหม
ชอบ
เออ
มามีต้นไม้
ชอบต้นไม้ ดูน้ำสระเป็นสีเขียวเลย เราจะไปเต้น Kids Club กันนะ เราไปสำรวจก่อน ดูซิ <laughs> ไปไปเลยเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ อืมสระว่ายน้ำยังมีแดดอยู่ ยังไม่เล่น เด็กๆบอกว่ายังไม่เล่น ไปดูหาดกันก่อน ว่ามีอะไรบ้าง
นั่นสระหนึ่งสระสองนี่สระสาม
อืมสระยาวมากใหญ่มาก โอ้นพลอยเราเจอ ว้าวลื่นไหมคะ ลื่นไหมพลอย เนี่ย ลงน้ำอ่ะ ไปเดิน อืม ไป ตอนนี้มาถึงสระที่สาม โอ้โห สระที่สาม เอาไปเร็ว ดูสิ ระวัง ชุบ โอ้แดดยังร้อนอยู่เลย ไปดูสิ ไปดูสิน้องเพชรเห็นสระว่ายน้ำไหม สระว่ายน้ำกว้างมาก ฮะ สระว่ายน้ำกว้างไหม
นะ
ฮะ โอ้ นี่ไง โอ้ ตรงนี้ร่ม ตรงนี้ร่มเพราะว่าเงาต้นไม้ โอเค เรามาถึงหาดแล้ว อ่ะ ค่อยๆลง โอ้โห บรรยากาศ สวยจังเลยใช่ไหม อ่ะ ดูตรงนี้ก่อนก็ได้ ดูตรงนี้ก่อน โอ้โห นี่แล้วตอนเย็นร่มๆแล้วเพชรกระพลอยก็มาเล่นได้ โอเคไหม อ่าพลอย เป็นไงบ้าง <laughs> เอามา
ผ้าปูมาไหม
เอามา
I move for you.
ตอนนี้เราก็ พาเด็กๆมาเล่น Kids Room นะ เป็นห้องเล็กๆ ของเล่นก็มีประมาณหนึ่ง แต่ที่นี่เขามีเขามีกิจกรรมให้ทำเยอะเลย ห้องออกกำลังกายก็มี ห้องโยคะก็มี แต่เราเราเราก็ใช้แค่ไม่กี่ไม่กี่ห้องแหละ <laughs> เมื่อกี้เดินไปที่หาดมา
Ah, everything can play.
โอ้โห ของเล่น เดี๋ยวเราจะไปเล่นหาดรอให้มันเย็นกว่านี้ก่อน ตอนนี้เราพาเด็กๆมาเล่นใน นี้ก่อนน้าเพชรกำลังทำอะไรครับ
Yeah. Okay, okay, okay. Move
โอ้โห ขี่ม้าใหญ่เล
everything.
ย นู่นพี่พลอยจะสไลเดอร์ละ
Okay, now move everything out already.
โอ้โห
This chair, this is a chair.
ครับ น้องมา
น้องมองที่เพชรอะ
<laughs> น้องมองพี่เพชรเลยเหรอ ว้าว
Come on.
<laughs>
Come on.
เอามุดถ้ำแล้วน้าเพชรมุดถ้ำแล้ว อ๋อพี่พลอยขึ้นสไลด์แล้วนะ ฮัลโหล โอ้โห น้าเพชรดูสิ มีสัตว์เต็มเลยอ่ะ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย เต็มไปหมดเลย ตรงกำแพงมีสัตว์เต็มไปหมดเลย ชอบอ่ะเล่นไปเล่นไป ตอนนี้จะได้พักผ่อนในนี้เย็นๆ <laughs> ดีก็ไปรื้อของเล่นละ มันถูกเก็บไว้ในบ้าน เล่นกันลูก อ่าน้าเพชรจะสไลเดอร์แล้วนะ เอามาเร็วเร็วเร็วลงมา ว้าว อ๋ออ๋อ
จริงๆเรามาทะเลเราต้องมาอยู่ในหาดหรือไม่ก็ ที่ไหนสักแห่งที่ไม่ใช่ใน Kids Club
<laughs>
แต่เรามาเรามาทะเลเราก็จะมา Kids Club เป็นเป้าหมายหลักก่อน
บนบนอยู่ที่บน ก็เขามีให้เล่นอ่ะเนาะ ก็เลยต้องเล่น <laughs> อ่ะโอเคโอเค เอามาสไลด์มาหนึ่งสองบ๊ายบาย เวิร์ม มันกระเดื่องด้วยอ่ะ ของนพลอยอ่ะ มันมีลูกคลื่นอ่ะ อ่ะถอยออกมาเอาลงดีๆนะคะ ลงดีๆนะคะคุณ อืม <laughs> โอ้โหโอ้โอ้ทำตามพี่พลอยเอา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 จะลงถูกไหมน่ะอ่า <laughs> มีแค่นี้แหละ ก็เล่นอยู่เนี่ย เนี่ย ห้องมีแค่นี้เนี่ย อุ้ย
I hurt.
เจ็บไหมครับ
Close the window, close the window.
อืม
Close the window, toy house. That's not the door. Close the window first.
โน่นโน่นข้างๆ โอเค
Yes.
ไปดีๆลูก โอเค ว้า อืม ตอนนี้ออกมาเล่นปิงปองกันนะครับ <laughs>
อาเพชรอาดิอาสยู
ตีทีเดียว ตีทีเดียวแหละนะเพชรอะ พี่พลอยตีทีเดียว โอ้ อะไรอะ ขาดอีกแล้ว โอ้ my god โอเค วันนี้เป็นวันที่สองแล้วเนาะ วันนี้วันที่สองใช่ไหมที่เราอยู่ที่ห้องพัก กิจกรรมวันนี้นะพลอยจะทำอะไรบ้างนะคะ
ต่อต่อต่อไปก็นอนอีกคืน
ไม่ใช่ <laughs> หมายถึงว่าตอนเนี้ยวันเนี้ยกิจกรรมเราจะทำอะไรบ้าง เล่นทราย เล่นน้ำทะเล แล้วก็เล่นน้ำในสระอู้อู้แมงวี ปัดค่ะ ปัด ปัด ตอนนี้เรากำลังเล่นทรายอยู่ มาที่ชายหาดของโรงแรม เป็นหาดส่วนตัว นี่คนก็จะประมาณหนึ่ง
มีแต่
ใช่ มีแต่ชาวต่างชาติใช่ไหม เออ ชาวต่างชาติเขาชอบ ชอบแดดอ่อนๆ โอเค อ่ะ เล่นกันไปนะ น้าเพชรทำอะไรครับ
กบตัวเองอีก
กบได้หรือเปล่า ไม่ ยืนเงียว <laughs>
เอา
เอา เอาเอ้ย ตรงโน้น ตรงโน้นร่มกว่า แต่ตรงนี้ก็ร่มไม่เป็นไรหรอก เล่นตรงนี้ก็ได้ อืม นี่ของเตรียมมานะ โอ้โห เยอะเลย เอามาจากบ้าน นั่งขัดสมาธิดิพี่พลอย อันนี้เป็นการเล่นน้ำอีกหนึ่งรอบ ตอนเย็นน้ำพลอยไม่เหนื่อยเลยจ้ะ นี่มาเล่นสระข้างนอกติดกับทะเลเลย นี่สระเด็กสระเด็ก ล่มหน่อย <laughs> สนุกไหมล่ะพี่พลอย เอาอะไรครับ น้าเพชรเหนื่อยไหม
เพชรไม่เหนื่อยน้ำพลอยไม่เหนื่อยจะลงนิดเหนื่อย
ไม่
ลงนิดเหนื่อยมาก
<laughs> พี่บอกว่าฉันนอนไปแล้วตื่นหนึ่งฉันก็ยังไม่หายเหนื่อยอ่ะหัวเราะเออเล่นน้ำอ้ายตรงนั้นจะเป็นที่กินข้าวนะ ตอนเย็นตรงนี้ร่มหน่อยอ้าวว่ายใหญ่เลย
มันจะมีไม่คนนะ
อ่าพี่นภพลอยสียังไม่เปลี่ยนนะคะ เพราะเราทากันแดดไป แต่น้องนเพชรสีเริ่มเปลี่ยนแล้ว <laughs> แม้จะทากันแดด <laughs> กัน <laughs> กันแดดมันไม่เข้าอ่ะลูก <laughs> เพชรครับน้องเพชรทำอะไรอยู่ ทำชูชีพอ่า
ชูชีพอยู่
<laughs> ให้เด็กๆเล่นน้ำ นี่ว่ายเองด้วย เป็นไงล่ะ เก่ง ระวังล้มนะโอ้โหโอ้โห เก่งจังเลย เก่งจังเลยโอ้โหโอ้โหว่ายน้ำเอง โอ้โห แจ๋วแจ๋วนี่ ยกมือหน่อย ยกมือหน่อยเอียเอาไปไปไปบายบาย ระวังชนน้องโอ้โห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 แม่แม่ให้เขาลองใส่อันนี้ละไหนอ่ะพี่พลอยจะดำน้ำเออแบบนี้ก็เอาแก้วน้ำไว้สักไกลเลย เออ ดำน้ำโอเค ไปเล่นน้ำกันก่อน บ๊ายบาย ขนมปังขิงน้าเพชรเอาอะไรมาเล่นลูกอืม
อามายัง
แล้วพาน้องมาว่ายน้ำเหรอ <laughs> หัวเราะ อันนี้เป็นสระเด็ก โอ้โห โอ้โห ดูดูคึกคืนคึกคืน เอ่อ
ถึงบ้านนะ
ขนมปังขิงว่ายน้ำ นี่ ลอยด้วย โอ้โห เก่งมาก ว่ายน้ำเก่งมาก
น้องๆดู
<laughs> น้องๆดู พี่นภพลอยจะดำน้ำครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ ยอด
มามีขนมปัง
ดำนานไปประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> วันนี้เราจะกินมื้อเย็นที่โรงแรมนะ เมื่อวานเราออกไปกินที่ข้างนอกมาร้าน
สีนวลซีฟู้ดอร่อย
สีนวล อร่อย อร่อย ราคาก็โอเค
อร่อย อาหารสด
ของสดมาก
ทะเลสดมาก
อืม หวาน แบบรสชาติดีเลยอะ จริงๆ
สองพันเมื่อวาน
จริงๆก็อยากออกไปอีกแต่ก็ขี้เกียจแล้วไม่ไหว <laughs> มันเหนื่อย <laughs> เล่นอยู่แค่ข้างในก็เหนื่อยละ เออ แล้วกินอาหารโรงแรมแล้วก็นอน
ขนมปัง
ขนมปังขิง
ขนมปัง
อืม
ขนมปัง
เออ คืนนี้คืนที่สองแล้วมาที่เรานอน พรุ่งนี้ก็จะ go to กรุงเทพ <laughs> ใส่หัว <laughs> เราจองแค่นี้จะมาใส่หัวเอาอะไร เออโอเค เด็กๆเล่นน้ำ อืม